การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาประจวบคีรีขันธ์
ได้ได้ได้ลิงกูลิง ลิงกูลิงกูลิง
แจ้งเรื่อง
ทำไมเนี่ยเดินมาหาเรื่องครูทำไมนะ
ขอดับไฟฟ้าเพื่อปฏิบัติงาน
ฮะ
บริเวณ
ฮะ
ปากซอยหินโค้งสอง
เดินมาหาเรื่อง
ปากทางเข้าค่ายลูกเสือเขาตาม่วงล่าง ในวันอังคารที่ สิบเอ็ด มีนาคม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา หากปฏิบัติงานเสร็จก่อนเวลาที่กำหนด จะให้ช่างเปิดไฟฟ้าให้ก่อน ขออภัยในความไม่สะดวกครั้งนี้ค่ะ จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาประจวบคีรีขันธ์แจ้งเรื่องขอดับไฟฟ้าเพื่อปฏิบัติงาน บริเวณปากซอยไล่โค้งสองถึง
ใส่ถุงให้น้องหน่อย ใส่มุกแล้วก็ช้อนด้วย
ปากทางเข้าค่าย
เค้กลูก
ข่าวต่อไปค่ะ
ของเราเปิดเผยไปแล้วมาเค้กน้อง
เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ขอให้
เอาเป๊ปซี่สิบบาทครับเดี๋ยวหยิบนะ
เจ้าของป้ายหรือผู้ครอบครองป้ายที่ติดตั้งในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์
ผงชาเขียวนะ
ยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีป้าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อันนี้ของน้องค่ะยี่สิบห้าบาทครับ
ภายในวันที่สิบเอ็ดมีนาคม ด้วยค่ะ เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ขอความร่วมมือประชาชนในเขตเทศบาล
น้ำจะสิบห้าบาทนะคะ ลูกชายลูก
งดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นละอองเขม่าเถ้า เช่นการเผา
ขอโค้กยีราฟหนึ่ง
โจ้ การเผาหญ้า ไม้ ขยะมูลฝอย วัสดุอื่นใดที่ส่งผลให้เกิด
มาให้พี่สามสิบ
ควันเขม่าหรือเถ้าซึ่งเป็นการเพิ่มปริมาณฝุ่นละออง
ครับผม
ซึ่งก่อเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สามสิบสาม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
สั่งแล้วสั่งแล้ว
ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อเมืองประจวบของเราค่ะ
ใช่ป้ามารับลูกไปเรียนเลย
สำหรับข่าวสารที่นำมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบ
ไม่บอก
ในช่วงเย็นวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟังข่าวสารประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์
เออลืมลุงไปเลยนะเนี่ย
หากมีสิ่งหนึ่ง ใดที่พลาดไป ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ความสามห้า
ขายดีอ่ะขายไม่ทันเลย
เอ้า ยัง กุ้ง ขายดีแล้วหมึกวันนั้นสาวว่าเห็นหมดเร็วอ่ะ
มานี่แหละ โอ้สามทุ่มเมื่อคืน
เอาอะไรดีครับเลือกก่อนจ้ามีส้มสิบบาท
นั่งดูเรียวอยู่อะอยากกินนะที่เห็นลงเรียวอะเลยขับรถมานี่เลย
ส้มสิบบาท สามสิบพอค่ะสาม